ดีมากดีมาก พออีกสักแป๊บหนึ่งพี่ดอมบอกเอามงกุฎน้ำมา แล้วเข้าเลยเข้าฉากเลย เข้าฉากค่ะเข้าฉาก แล้วเตรียมแบกกางเขนมาการเอาหินดันออกมานิดนึง หลังจากที่พวกทหารได้เฆี่ยนตีพระเยซู พวกเขาได้นำพระเยซู ไปยังภูเขาโกลโกธา ช่วงที่พระเยซูออกมาน้องจี๊ดจริงๆฝูงชนอยู่ข้างบนไหม ได้ ออกมาได้เลยนะคะพอเข้าไปแล้วออกมาได้เลย ออกได้เลย สองรอบ แม่พระเยซูและฝูงชนร้องไห้ได้เลยนะคะ และกางเขน ไปไหนคะ ใช่ค่ะ การเอากางเขนวางเดี๋ยวกางเขนเราจะต้องวางไว้ก่อนเลย ขึ้นหน้ามานิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอาพระเยซูขึ้นตึงแหละ พระเยซูขึ้นตึงเราจะร้อง ทหารอย่าลืมหัวเราะนะ แบบสะใจ
ดูไว้ ดูหน้านี้ไว้
ตอกข้างหนึ่งแล้วก็อาจจะหัวเราะแบบค่อยๆค่อยๆตอก
ดูใจเราแสดงนะคะ นี่น้องกับเป็นทหารนะคะ
พระองค์
ทุกคนดูนะคะ
พระผู้ไทย เจ้ารู้ใช่ไหม ทรงถูกตรึงกางเขน ซาบซึ้งพระองค์ ทรงไทย